ากลัวกว่าเยอะ
จริงวะ
อืม ว้าวว้าวว้าว
นิวนะนิวนะ
อืม
กดอะไรวะกดไม่นิวเชี่ย โอ้เชี่ย คือเราอยู่ไหนเนี่ย เชี่ยประตูล็อกไอ้เหี้ยเปลี่ยนประตูก่อน เย็นเลยน้องชายแต่ยังไม่รีบ เช็คเราเตอร์ again และ เช็คที่เราเตอร์แล้วก็ power supply ตอง อยู่เพื่อนก่อนดิไอ้พวกเหี้ย
ฮะ
อยู่ยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
อยู่อยู่เหรอ มีอะไรอีกอะ มันนั่งไม่ได้ด้วยเฮ้ยนั่งได้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนว่ะ คือกูต้องออกไปไปใช่ไหมตอง
อืม
เปิดตูเปิดเปิดไงอะ เปิดไงอะ <gasps> ไอ้เชี่ย
หาไปฉาย
หาไปใช้
เมินน่ะ
สวัสดีครับ
เมิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนไหนไหนชวนกูเล่นไง
ไอจีผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับไอจีผม
โอ้โหวันนี้วันนี้ผู้ชมเอ่อหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่คนนะครับไม่มีครับไม่มีสักคน
ไม่มีตะคนครับเชี่ยแม่งห้องนี้แม่งหลอนว่ะ
โอ้ยเยอะขนาดนั้นเลย
นี่คืออะไรอ่ะ ทำไมกูหาแปลไม่ออกวะ
สวัสดีผู้ชม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก คนด้วยนะครับ
<laughs> ไม่มีคน
แล้วกูต้องไปหาไฟไลท์ที่ที่ที่ไหนวะ
อืม
ดู
นั่นแหละคือ
ไอ้เหี้ยแม่งแดกเสร็จก็ทิ้งในชามลูกแม่ทำตัวให้ผีโสโครก
นั่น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 คนหรือเปล่าวะน่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าต้องเดินกูต้องเดินไปตรงนั้นใช่ไหม
ไปดูดิ
<laughs> เฮีย
กล้าหน่อยใจหน่อยดิกล้าหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
ทางยาวที่ไม่น่าสงสัย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ใจหน่อยดิ มึงกล้าหน่อยดิ
เฮ้ย
ทางยาวที่ไม่น่าสงสัย
หรือใช้สูตรวะฮะ
เหี้ย เราต้อง
เฮ้ยเขา
งั้นกูเดินถอยหลัง
ติดมุม
บอกให้หาไปฉายก่อนไหมฮะ
ติดมุมดิแพ้อยู่อยู่อยู่ห้องนี้เปล่าใครจะรู้เหี้ย
จะพักไอ้เหี้ยใครเดินผ่านเฟี้ยว
เชี่ยกูเสียวหลังว่ะ
ดูชั้นล่างก่อนชั้นล่างดูชั้นล่างก่อน
ชั้นล่างไม่มีอ่ะไม่มีชั้นล่างหรอกกูไม่ลงแน่นอนอ่ะ
แบบแบบ
มึงไม่ลงไอ้เหี้ยมึงลงมาแล้วเหรอ
แบบ หลังสูตรเดินติดขอบไปเนี่ย
เออที่ขอบดิ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ปิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเข้ากูกลัวยุงเข้าไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วห้องนั้นตอนแรกไฟมันยังเปิดอยู่ไหมอะ
ไม่มันไม่มีไฟตั้งแต่แรกเลย
เฮ้ยมึงเข้าถังขยะดิดูถังขยะดิ
เฮ้ย
นี่ก็เป็นอะไรกับถังขยะวะ
เออ
เฮ้ย
เป็นเป็นเป็นกุ้ยอ่ะ
แสดงว่าแสดงว่า
แสดงว่าอะไร
นี่มัน Dead by Daylight ชัด
มีไม่มีที่ให้หลบอย่างนี้แสดงว่า
ว่า ว่า ว่าอะไรวะ ไฟฉายอยู่ไหนก่อนเนี่ย
ๆสนุกแน่ไอ้เหี้ย
กูหาไม่เจอเลย
การที่เรามี แปลว่าจะต้องมีศัตรูยิงปืนถ้าเรามีที่แอบแปลว่า
ก็เหี้ยอะไรสัส
แปลว่ากูต้องปิดประตูก่อนไอ้เหี้ยปิดประตูก่อนเลยไอ้เหี้ย
แปลว่า แสดงว่ามันต้องมีคนไล่ล่าแน่นอนเลย
ว่าในไดอารี่มันต้องมีไฟฉายเว้ย
อ๋อ
อ๋อแบบเปิดไดอารี่มาอ๋อ
อ๋อไฟฉาย
อ๋อหน้าที่
อ๋อ
อยู่นี่นี่เอง
ทับอยู่นี่เองอ๋อไอ้เหี้ย
ฮัลโหล ไฟฉาย เราโยนมาดูดิอยู่ไหนวะ
ไปฉายมึงนี่
ว่าถ่ายทิ้งทิ้งทิ้งขยะไปแล้ววะ
โอ้โหแบนนะ
เฮ้ยอุ้ย
หืม
โอ้ชิคกูเพิ่งเห็น เฮ้ย
มึงเดินเหยียบย่ำไปเหยียบย่ำมาไม่เคยเห็นเลย
เปิดดิ เหี้ยกูเพิ่งเห็นจริงๆ
เฮ้ยมึงใส่การ์ดเหรอเมื่อกี้
อืม
คลิก
การ์ดเขียวมึงหาย
talk learn ที flashlight ยังไม่ได้ แต่ใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอการ์ดอะยังไงต่อ use item
เออมึงใช้ไปแล้ว
ใช้ไปแล้วมันยังมันยังไม่เปิดให้กูเลย เฮียมันพังเหรอวะ
เฮ้ยแต่มึงแต่มึงไม่คิดหน่อย
ว่า
ไอ้เหี้ยเปิดมามีตัวเหี้ยอะไรออกมาวะ
เออว่ะที่มันพูดมันก็มีเหตุผลเอาไว้ไปละ
แต่มึงใส่คีย์การ์ดไปแล้วด้วย
แล้วไงต่อ ไม่ไฟฉายอยู่ไหน
มีตัวเหี้ยอะไรอยู่นอก
กูอยากรู้แค่นั้นแหละ
ชั้นล่างกูบอกอะไรชั้นล่าง
จริงเหรอ กูถามจริงดิ
ไปดูก่อน ไปดูก่อนดิเหี้ยยังไม่ทันดูเลย
เฮ้ยเชี่ยชั้นล่างไม่น่ากลัวไอ้เหี้ย มึงลงทาง
แม่ชั้นบนน่ากลัวอีกไอ้แม่ชั้นล่างสว่างจ้าเลย
เออว่ะก็จริงนะไปละ เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวไอ้สัสกูลงทางนี้ก็ได้ สวัสดีครับไฟฉายนี่ปะเนี่ย โอ้ยเชี่ยแม่ง น่ากลัวจริง เนี่ยไฟฉาย
ไม่มีถังขยะ
ไฟฉาย
ไอ้สัตว์นั่นรีโมท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ไอ้บอสรับโทรศัพท์ดิใครโทรมาวะ
ได้ยินเสียงเลย
เขาถังก่อนเสียงอะไรไม่รู้
ไหนไฟฉายเอาไว้เฮีย มันหลอกกูปะเนี่ย
มีตู้เว้ยเข้าตู้เข้าตู้
อุ้ยโห ไอ้เฮียมีตู้ด้วยอินดี้จัดอะ เฮีย
สะดวกสะดวกความมีไอเนี่ยอำนวยความสะดวกสบาย
เฮียเอ้ย
ชัดเจน
เอ็ดแม่
แล้วมึงยืนตรงนี้ทำไม
ที่ที่น่าจะแอบแม่งก็เสือกมีไฟสว่างจ้าเลย
คือเกมอะไรเกมเกมผีครับ เกม Hash
H H
H Hash
สวัสดีเอ่อคุณผู้ชมหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่คน
ไปเปิดประตูดูดิเนี่ย
เปิดประตู ประตูไม่ได้วะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นี่ไม่ใช่กระตุกกระตุก
ไอ้บอส
แล้วโหลดผี
นี่ป่ะไฟฉาย
เดิน
โหลดผีเฮ้ยโหลดผี
นี่ไฟฉาย
ถ้าเกิดกูเก็บนะเว้ยถ้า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 เกิดกูเก็บอะตามเนื้อเรื่องแล้วอะ
แอบในตู้เสื้อแอบในเครื่องซักผ้าได้ปะ
มึงเตรียมมึงเตรียมที่ไว้เลยไหม
เออ
แอบในเครื่องซักผ้าได้ปะ
เกมมันเตรียมมาไว้แล้วเว้ย เอานะ
ไปหนึ่งจับแล้ววิ่งเลยหนึ่ง
จับปุ๊บผีมาปั๊บเลย
เดี๋ยว
สองปึ๊บ
โอ้ยเชียดูนี่ดิ อุ้ยเฮีย อยากใกล้อ่ะ
หยิบแล้วเตรียมเลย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 หนึ่งสองชึบฟึบเข้าเลย
อุ้ยเฮียฟึบฟึบดิ
ไปวิ่งวิ่ง
ไม่ออกไงก่อนเฮียออกออกไม่ได้เฮียเอ้ยเฮียเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์มึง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 กดออกอะ
โอ้โหโคตรสว่าง
โอ้ยแม่เขาคงไม่รู้เลยมึงอยู่ในตู้ไอ้กี้เปิดขนาดนี้
เออเฮีย
ไม่อยู่ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อะไรวะ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
มีอะไร
ภารกิจ
เย้เก้
ไอ้เคมีคน respawn แล้วเหรอหรือว่าไอ้นี่โดราเอมอนเปล่าที่ออกไปออกมาจากไอ้เนี่ยออกมาจากตะกร้า
เชียร์ไม่รู้ไอ้สัตว์ ปอนอะไรไม่รู้ ฮะอะไรนะ
ออกมาจากลิ้นชักไอ้โดราเอมอน
ไม่ไม่รู้ดิ
ไอ้เฮ้นี่หลบเข้าตู้ก่อน
ไม่รู้ดิอะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ มันไอ้นี่ไอ้บอสไอ้นี่โดราเอมอนเนี่ยลิ้นชักลิ้นชักมีแสง
ไม่ไม่ เชียร์โดเรมอน
เปิดเปิดเปิด
อ๋อ
นี่เอง
สวัสดีโนบิตะอะไรเงี้ย
โนบิตะ
ว่า
เปิดลิ้นชักให้ฉันหน่อย
ได้เลยโดราเอมอน
ฉันมาจากโลกอนาคตไอ้เหี้ยแล้วโดนโดนหักคอตายอะไรเงี้ย
เออเฮีย
เห็นไหมไหนเห็นไหมเห็นทรงบ้านของคุณไหมทรงบ้านของคุณไหม นี่แหละโด
เฮ้ย
เฮ้ยดูรูปภาพดิ
ราเอมอน
นี่มันห้อง
ภาพสวยดิ
นี่นี่มันห้องแดกข้าวของของ เสียงเสียง
ทำไมหน้าจอมันกระตุกวะ
ไม่รู้ว่ะกูไลฟ์เกมอยู่มั้ง
สับ สับเกมไปเกมมาดิตอนแรกก็ไม่เห็นเป็นไร
หายยังอ่ะ
เออก็ยัง
ขึ้นไปดิเหี้ยขึ้นไว้
กระตุกอยู่
ขึ้นไปไหนอะ
ขึ้นไปขึ้นไปหา
ขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นไปหาโดราเอมอน
โดเรมอนไง
หวัดดีโดราเอมอน
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้
โดเร
เกม
เชี่ย
มอนเข้าตู้ก่อน
อะไรไม่รู้
โดราเอมอน
อะไร
หลอนแล้วตอนนี้หลอนจริงๆแล้ว
เฮ้ยเชี่ยแม่ง ไฟกระพริบ
ไอ้เหี้ยเปล่าเปิดปาร์ตี้ไฟตืดไฟตืด
ไม่มีอะไรเลยนี่หว่าแม่งโกหกกูปะเนี่ย
เออ พอมันใจกล้านั่งเล่นคนเดียวได้แล้วเหรอ
ไม่มีอะไรเลยเออใช่
เออ เออ
ใจกล้าพอ
จะเป็นเสียงจะเป็นเสียงเกมหลายรอบแล้วต้องห้ามเขาไว้
อะไรวะกูกูได้รับอะไรมา opener
แค่เราเป็นเนอร์ไปที่ห้องครัวซะ
โอ้ kitchen ห้องครัว
โอ้โห
สามารถเปิดเปิดกระป๋องอะอาหารกระป๋องได้
ข้างล่างไง
อ๋อ
เปิดอาหารกระป๋องไง
อ๋อที่แท้มึงหิว
เออใช่จริงด้วยเช็คหิว
หิวกลางดึกเอาไอ้เหี้ย เออเหี้ยแม่งเกมแม่งหลอน
ผีคืออะไร โดเรมอนมันกลับมาแล้วเนี่ย
วิเสียงตีนบอสเสียงตีน
ตีนมันไอ้เหี้ย
เอาเหรอไอสัตว์กวนตีนไล่ที่เนี่ย
อาหารเปิดอาหารกระป๋องดิ
เปิดไงอ่ะ
เอาเผื่อมันจะเชื่อไงเหี้ยแบบเออเสียงตีนแล้วแม่งรีบวิ่งเข้าตู้
มอยมันเชื่อจริงเมื่อกี้มันกระโดดไปก็ไปก่อนมึงพูดจบอีกไอ้เหี้ย
กูยังยังไม่ได้ยินเลยเหี้ยเสียงเกมกูยังไม่ได้ยินเลย
ไอ้วายยังพูดไม่จบคำเลยมันกระโดดลงเลย
อ๋อ
อ๋อ ไอ้นั้นเปิดเสร็จปั๊บเหี้ยมีคนมาแย่งกินอะไรเงี้ย
เจ้าที่เจ้าทาง
เอ้ามึงเป็นเหี้ยแล้วเข้าตู้อยู่นั่นน่ะเข้าถังขยะเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ยเหี้ย
เชี่ยเฮ้ยเชี่ย
ปิดไฟก่อนไหมปิดไฟก่อน
มีคนมาหาเปล่าเออมี
อะไรอ่ะ
หาเปล่า
ปิดไฟ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มันมันบอกอัน
มีคนกดกิ่ง
มันบอกให้กูทำอะไรวะเมื่อกี้
กดกิ่งกดกิ่งมีคนมากดกิ่งเมื่อกี้
แล้วกูต้องกูต้องไปหาใช่ไหม
เออไปไปเปิดประตูต้อนรับเขาหน่อย
ต้องเปิดประตูดิเหี้ย
มึงก็เดินไปเปิดประตูให้เขาเข้ามาสิ
ไอสัตว์เอ้ยกูออกก็ได้เออมาดิมึงใครไอสัตว์บอกเถอะไอเชี่ยกูกลัวกูกลัวมึงตายแหละ
มารยาทมึงมีเปล่า ไอ้บอสกลับไปข้างหลังเออ
อย่ากูรู้เดี๋ยวมึงก็รีบวิ่งกลับเข้าตู้
นี่ทางนี้ทางนี้ เอ้ยทางเดินนี่นะซ้ายซ้ายเออประตูซ้ายทางซ้ายอ่ะประตูซ้าย
เฮ้ยไอ้บอส
ข้างบันได
ไอ้บอสมึงมึงจำ
เนี่ยประตูเนี่ยเออ
มึงจำมึงจำที่แอบไว้ก่อนเลย มึงจำ
เออไอ้บอส
อุ้ย
เออว่าเปิดมาแม่งโดน
ประตูเมื่อกี้ประตูเมื่อกี้
เข้าเลยเข้าไปเลยวะเข้าไปเลยเข้าไปเลย
จำแก่แน่อะ อะไรมึงเปิดประตูก่อนดิ
ประตู
เออประตูเนี่ยประตูซ้ายมึงเนี่ย
ที่นี่รีบหาที่แอบอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์แอบทำ
ไอ้บอสบอกมึงได้เองไหม
ที่แอบมาก่อนมึง
หอกอะไรกูให้มึงไปเปิดประตู
ประตูไหน
กูมาเดี๋ยวกูมา
ประตูนี้มันไม่มี มันเปิดประตูไม่ได้ตรงเนี้ย
เออประตูนั้นแหละ
เปิดไม่ได้
เออ
เปิดแล้ว มัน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 ไม่มีรูปมือให้เปิด จำผิดที่เปล่าเราอ่ะ
มึงลนทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ล้น
ไอ้ตองอูก็คือปิดไมค์ปิดปิดปิดหูฟังไปแล้วนะ
นี่เปล่า นี่เปล่าวะ
เอ้ยรองเท้ารองเท้า
นี่ โอ้ยเสียงอะไรวะ
เออนี่แหละ
อ๋อ
เย็ดแม่มีครีมด้วยเย็ดแม่
อุ้ยตรงนี้ไม่มีประตูด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวสั่นเลย <laughs>
เย็ดแก้นี่ข้างนอกเลยดีกว่ายังไม่ได้เสียงจิ้งหรีด
แล้วมึงไม่เปิดอ่ะ
เปิดไม่ได้ มันมันไม่มีให้เปิดดิ
มึงเปิดไม่ได้เหรอ
เออ เปิดไม่ได้เนี่ยกดละ เปิดไม่ได้
ห้องครัวแหละก่อนห้องครัว
ก่อนห้องครัวมันอยู่ไหนวะ เนี่ย
เนี่ยซ้ายดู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 ซ้ายบนดิซ้ายเมื่อกี้ซ้ายเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
แน่แน่แน่ข้างบน
ไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย
นี่ใช่ป่ะเออ นี่เปล่าเออเหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยไอ้เกตเดลิเวอรี่
มึงเดินผ่านไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ฉันมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ อ๋อ ทำไม ทำไมมันต้องแบบ
ไปเปิดประตู
ฮะ
เปิดประตูเปิดประตูให้เขา
ฮะฮะ ฮะ เปิดประตู กูถามจริง
เออ เอาเขามาส่งของไม่ใช่เหรอ เออเนี่ยห้องอืม เอ้ย
จับ
ประตูเปิดแล้ว
ไอห้องกี้มันไม่ได้เปิด มันเปิดแล้วนี่
เออห้องนี้ตอนแรกมันเปิดไม่ได้
จากตรงนี้
เออห้องนี้ตอนแรกไม่ได้เปิด
จากตรงนี้ จากตรงนี้วิ่งมาปึ๊บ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  แล้วก็เข้าสู่ตรงนี้เลยโอเค
ไอ้นี่คือหาทางหนีอ่ะมึง
เกมมันหนีที่ใด
ไอ้เสร็จ
อ่ะ
<laughs> อะไรครับ
ยัง
ไม่ได้แดกกูหรอก
อย่า
<laughs>
<laughs> แค่เสียงตึ๊ก <laughs> มึง วิ่งแล้วอ่ะ คิดดู
เอาแล้ว
อ่ะ
เอา
มันอยู่ไหน
ต้องปิดประตูทำไม
กูออกไป ประตูมันล็อก อะไรอะไรอะไร เฮ้ย ใครกลัวไม่มีโหกระจอกแค่นี้
เหี้ยก็ตกใจ
เข้ามาตอนไหนเนี่ย
กระจอกไอ้เหี้ย
เข้ามาตอนไหน
กูรู้นะมึงมีหายใจลึกๆเมื่อกี้
รับของไอ้บอสรับของไอ้บอสรับของรับของ
ใครกลัวเมื่อกี้อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยดู
รับของ
บอส
หน้ามันดิ
รับของ
เดินมารับของดี
ดูหน้ามันดิ
รับของไอ้สัตว์รับของ
สักพักเขาจะเด็กหัวมึงคอยดู
อยู่อยู่เป็นเพื่อนกูก่อน
เอเลนวะเนี่ย
อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนอยู่เป็นเพื่อนกูก่อน
เอเลนวะเนี่ยเอเลนวะ
อยู่เป็นเพื่อนกูก่อน อยู่เป็นเพื่อนกูก่อน
ไม่ไม่ไม่
ตรวจร่างกายตรวจร่างกายก่อนตรวจร่างกายก่อนนี่พกอาวุธเปล่า
เช็คเช็คเช็ค
เก็บของดี
มีของปะเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยรองเท้านายใส่รองเท้าเบอร์เบอร์เบอร์อะไรอ่ะ น่าสนใจดีนะ
เสือกเขาตอบ
นางโคตรหลอนอะ
ชื่อน้าหนอนๆจริงไม่มองอะไรวะ
ของพื้นไง
รับของดิรับของดิรับของ
เพราะบางคนอาจจะ เขาเลยยิ้มตลอดเวลา
เฮ้ยเชียงจะเพิ่มตัวเอง ฮะ ฮะ
มันบอกว่าอะไรวะ
เชี่ยอะไรวะ
ไอ้บอสเปิดกล่องดิ
เปิดกล่องเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์พูดอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยไปละ
มึงเห็นในข่าววะเนี่ยมึงเห็นขาววะเนี่ย
ขาวๆเลย
มึงใจที่หายเลย วางกล่อง
ไม่ไม่มันพูดไม่หยุดเลยวะ
เปิดกล่องดิ
เปิดไงอะ วาง
วางดิเออ เห็นดิ
วาย
ซ่อนได้เลยสัตว์
แน่
ซ่อนได้เลยไอ้สัตว์กูบอกเลยมึงซ่อนได้เลย
ซ่อนอยู่
ว่าต้องมีตัวเหี้ยเลย
อะไรอยู่อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะไม่มีเว้ยสักไม่มีสักตัว
เปิดกล่องมาไม่มีหาเลย
แล้วแล้วแล้วไงต่อครับ
กูว่ามันต้อง
มึงโดนแน่
เห็นเลยปะเห็นเห็นเห็นเลยปะ
เฮ้ยบอสเห็นใช่ไหม
เห็นดิ
อะไรอ่ะไม่ทันอ่ะเอาออกไปใหม่ดีกู
เหี้ย
มึงเห็นใช่ไหม
ออกไปดูใหม่ดีมองไม่ทันอ่ะ
เห็นใช่ไหม
โอเคยังอ่ะเห็นยังไอสัตว์ มึงเห็นยังไอ้เหี้ยเห็นยัง
ว้าวผู้หญิงสีชมพู
ไอ้บอสเมื่อกี้มึงเห็นใครปีนระเบียงใช่ไหม
หวานแหววจังชิซุกะปะเนี่ย
ฮะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้บอสเมื่อกี้มึงเห็นใครโดดระเบียงมาใช่ไหม
มัน ไม่อะไม่เห็นอะ
กูเห็นใครโดดระเบียงลงมาไม่รู้เมื่อกี้
ใช่หรอกูไม่เห็นอ่ะ
ภารกิจต่อไป
ตอนแรกกูเห็นแม่งโดดระเบียงลงมาไอ้ ไอ้บอสแม่งรีบเข้าตู้เลย
ต้องไปดูในในไลฟ์ป่ะ ดูในไลฟ์ใหม่
เดี๋ยวย้อนหลังมาไอ้สัตว์เชื่อกู
ไอ้เหี้ย ภารกิจต่อไปคืออะไรนะออกจากที่นี่ออกจากตรงนี้เหรอ ถามจริง
จะจะออกไปไหนวะไอ้เหี้ย
กูออกนะ
มี จี พี เอส ไหมเครื่องตามอะไร
Repair router เชี่ย เราเตอร์อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เราเตอร์อยู่ไหนวะ
เออ
เออไอห้องนั้นไงห้องทีวีห้องทีวีห้องทีวี
กูดู เลยอ่ะ
โอ้กูขออยู่อยู่ในนี้เถอะกูขอร้องเหี้ยไม่อยากไปไหนแล้ว
ไอ้บอมึงอย่าดิมึงเล่นเกมผีแล้วมึงหลอนทำหอกอะไรอ่ะ
ใจหมาชื่อ ขวาไอ้บอสห้องขวามันไปห้องขวาเมื่อกี้
ห้องขวา เอากูออกไป
ห้องขวาหลังมึงอ่ะ
ห้องขวาหลังกูเอองั้นกูไปทางนั้นครับมันกูไปทางนี้แล้วกัน
เออเนี่ย เราเตอร์มาอยู่ห้องนั้นไอ้สัตว์
ฮะ
เออ
ห้องไหนนะห้องนี้เหรอ
เออไม่ไม่ไอห้องไอห้องที่มันไปกดไอเนี่ย ดิเดลิเวอรี่อ่ะ
เออว่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้เมื่อกี้ไอ้ช็อตเมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้ผู้หญิงสีชมพูแม่งกระโดดมาจากระเบียงลงมา
เออกูว่าแล้วเห็นอะไรแบบๆโดด
เอ้ยเชี่ยวไอ้เคไอ้สัส
เข้าตู้ดิสัตว์เข้าตู้ก่อน
เฮ้ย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 อ๋ออ๋ออ๋ออันอันนี้คือ
ไอ้บอสเข้าตู้ไอ้บอสไอ้บอสเข้าตู้ไอ้
อะไรนะ อะไรนะ
ไอ้บอสถ้าเห็นแถบอะไรขึ้นมามึงเข้าได้เลยไอ้เหี้ยมันว่ามันใกล้มึง
ไอ้แถบเมื่อกี้ไอ้ไอ้หมุนกลมๆขาวๆเมื่อกี้
อืม เราเตอร์นั่นแหละบอส
เราเตือนพ่อมึงอะเราเตือนพ่อมึงอะ
ไอ้มึงตายแน่วิ่งมาหามึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงคุณน่ากลัว
เราเราเราเตอร์พ่ออะกูไม่เอาแล้วเราเตอร์อะ เฮ้ยมันดักอยู่
มันเฝ้าห้อง
บอสแม่มาตามกลับบ้านแล้วไอ้บอสแม่มาตามกลับบ้านแล้ว
เรา เออเฮีย
มันเฝ้าห้องเราเตอร์เลยนะเนี่ยมันเฝ้าห้องเราเตอร์นะ
เรา เราต้องอ้อมใช่ปะทุกคน ไม่ใช่
กูว่าอ้อมคงไม่น่ารอดนะ
ไปหา
ถ้าอ้อมแล้วมึง
เลย
อ้อมอ้อมมึงก็ตาหัก
เจอที่ซ่อนก็ยังดีนะ
ไอเด็กเฮียมันมาแล้วไอสัตว์
เออ
ถังขยะไอ้บอส
ถังขยะพ่ออ่ะอันนี้ถูกแล้ว
<laughs> อยากเห็นฉากแบบไอ้บอสแบบเข้าถังขยะแล้วแม่งกระชากหัวจากถังขยะขึ้นมาไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัตว์ Dead by Daylight ไงวะ
ไอ้เหี้ยมึง ทรมานกูจังวะไอ้สัตว์ไอ้แม่เกินไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
ร้อยครับ
ไอ้เชี่ย
อือหือ
เฮ้ยลุกดิเหี้ยรอเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ลุกดิเหี้ย
เอา
เฮ้ยมองเห็นกูแล้วไอ้โง่
ผีโง่ยังวะ
เออ
เรียบร้อย
ว้าย
อะไรอะครับ
โอ้บอสกระบอกเกิน
มุกเก่าอะเฮ้ย
นี่เราเตอร์มึงเนี่ยเราเตอร์มึงเนี่ยบอส
ไหนเราเตอร์นี่เหรอเราเตอร์ไหนอะ
นี่ข้างหลังมึงอะ ไอ้สัตว์มึงเห็นไหมนะ
อ๋อ
เด็ดแม่ซ่อม network ด้วยโอ้โห
ใช้นานจังวะ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยถังขยะช่วยชีวิต
โอ้ไอ้บอสกระบอกเกินอะไรเนี่ยจับได้
โอ้ย ไอเชียนี่แม่งมึงก็มาต่อยกับกูดิมา
เออไอ้เหี้ย เอาดิเอาเลยเอาเลย เอ้ยไอ้เหี้ยมันไอ้นี่ได้ดิค่อยๆซ่อมได้
ใช่ใช่
ไอ้บอสเข้าไปใกล้แล้วกดเลขหนึ่งดิเผื่อใช้ skill ได้เข้าไป
ไอ
โอ้โห
ต่อยมันดิ
เชียแหละ
มันเกมเหี้ยอะไรเกมเล่นเกมเดียวไปเนี่ย
คนละเกมไอ้เหี้ย
เล่นเกมเดียวกันไปเนี่ย
แผนกูเฟี้ยวปะล่ะสัตว์ โอเค
เอ๊ะ เอาวะ
เอาเข้าเ
back room
เข้าไปแอบเข้าไปแอบเข้าไปแอบก่อน
ข้าที่หลบเลยสัตว์
โอเค
แบ็คแบ็คอะไรนะกด
โอเคเรามาคุย
quest ดูกด quest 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 ไอสัตว์กด
เรามาคุย
กดเฟซดู
เมื่อกี้
มันกดจะไม่ได้มันมันต้องออกจากห้องมันต้องออกจากตรงนี้ก่อนเว้ย
โอ้โห ไปออกก่อน
ใช่
โหดจังวะ
ออกออกแล้วดูอย่างรวดเร็ว
โอเคได้
จะจะเหลี่ยมแอบดูในในนี้ก็ไม่ได้ปะ
สามสองหนึ่งไปเอากดออกไงวะอ๋อกดออกต้องกดที่ซ้ายออกเออลืมเหี้ยแม่งสมองกูเบลอแล้ว
อ่ะ
มึงก็มาดิเบส
เออขึ้นขึ้นไอสัตว์เมื่อกี้ขึ้นใช่ไหม
อืมอืม
ไหนวะ
อยู่ตรงซ้ายมันวิ่งไปห้องซ้าย
ออกมาเด้ ออกมาเด้ อ๋อเหรอ back to room ห้องกูเองอยู่ไหน
กลับห้องเออห้องชั้นสองไอสัตว์อยู่ชั้นสอง
กูนอนห้องนี้ไม่ได้เหรอ
กูจำได้มีมีถังมีถังขยะที่บันได
โอ้
ห้องครัวก็มีถังขยะ
หลับตาวิ่งนะไปทางนี้ตรงไปทางนี้
ไอสัตว์ มึงเป็นคนยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ ฮัลโหล
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ย
ไอ้บอสทำกับข้าวให้มันกินนี้เผื่อมันสงบจิตสงบใจ
กับข้าวพ่องอ่ะ
เขาอาจจะโมโหหิวก็ได้อ่ะ
เฮ้ยมัน
อะไรอะทำไมของกูเป็น
มันไม่เห็นกูใช่ไหม
ทำไมจอบอสเป็นจอจอน้ำเงินวะ
ลามาแล้วมาแล้วมาแล้วเกิดอะไรขึ้นวะทุกคน
เชียไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ซ่อนในถังขยะอยู่
เริ่มเริ่มเจอใครยัง
ไม่อยู่ในถังขยะ
ไม่เริ่มเริ่มมีคนออกล่ายังหรือว่ายังไงหรือไม่เป็น
เพราะมันเป็นขยะ
มันออกล่า สักพักแล้ว
โดนล่าแล้วเพื่อนมันโดนล่าแล้ว
มันเป็นอะไรเป็นผีหรือเป็นคนหรือยังไงก็ไป
ผีแหละ
เป็น ผู้หญิงชิซุกะใส่เสื้อสีชมพู
อ่าเหมือนในปกเกมใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วภารกิจตอนเนี้ยก็
ตองเว้ย
แล้วมันมา
ก็คือให้ออกให้เราไปห้องห้องห้องตัวเอง
หน้าไอ้ตองหน้ามันคุ้นๆนะหน้าเหมือนไอ้เหมือนเหมือนไอ้ที่เคยเป็นอะไรภาพไวรัลอ่ะเออ
เออเออใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋
ฮะ
มึงไม่คิดออกไปจริงอ่ะ
อ
เข้าไปรอดเลยวะ
ภาพไวรัลหน้ายิ้มอ่ะ
ไอ้ผีไวรัลอะมึง
พ่อไงสัตว์อยู่นี่ไอ้เหี้ย เร็วจริงเลยนะ
โอ้ยเหี้ย เล่นถึงไหนแล้ววะ
ถึงนี่ไงที่เดิมเนี่ย ตรงเนี้ย
เอ้ายังไม่เข้าห้องอีกเหรอ
ถ้าเราอยู่อยู่ตรงเนี้ยมันจะเห็นป่าวะ
ไม่เห็นหรอก
แล้วห้องมึงอยู่ไหนอ่ะ
รูมันเล็ก
ใช่ใช่ เฮ้ย
เย้เย้
นี่บอสไม่เห็นว่ะ
bro เฮ้ย bro
โอ้ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดแกเดินอะอยู่ในช่องเนี้ยมันจะมองไม่เห็นแกแต่ถ้าเกิดแกเดินมันจะขึ้นทีละนิดทีละหน่อย
รอด
กูไม่รู้กูไม่สนกูไม่แคร์สัตว์ห้อง
บอสบอสบอส
โอ้
กูห้องกู
โห slow เลย slow เลย
นี่ห้องกู ห้องกู
slow เลย
อ๋อ
อ่ะ
เย
รอด เชี่ย
้
กูเท่ว่ะ
ทำไมกูเสียวจังวะแม่ง
โอ้โหดูหน้าดูหน้ามัน <laughs> มีไฟเอเนี่ยเนี่ย เฮ้ยคานมา จะเด็กว่ามึง
เชี่ยโดนแดก
เด็กว่ามึง มึงดูหน้ามันดิ
เอ้า
เอาฝัน
มึงดูหน้ามันดิ
ไอเชี่ยโคตรฝันเลย แล้วแล้วคือยังไงอ่ะ
แม่งไม่น่ากลัว
เราฝันเหรอ
เป็นกู
หมดแล้วดูเท้า
เนี่ยเป็นดู
เท้าแบบภาพคมชัดเอ็ดดี
ก็คือยังไงเรา
ที่บอกว่า Free Fire
ก็คือยังไงวะเราฝันเหรอ หรือว่ายังไง
ไม่เราเราหนีเข้าเข้าห้องมาได้แล้วแต่ว่าไอ้เบกกี้คือฝันแต่ว่าไอ้ที่มันวิ่งไล่เรานั่นคือของจริง
อืม
ใช่เหรอแล้วกูต้องทำทำไงต่อภารกิจคืออะไรไม่มีบอกด้วย
อืม
แดก
เราไป